ท่านนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคนปัจจุบันนะครับขอปรบมือต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับท่านนะครับ ครับตอนนี้ท่าน นิรัตน์นะครับ พงษ์สิทธิถาวรนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดคนปัจจุบันของภูเก็ตนะครับก็ได้เดินทาง
后面啊，
นะครับกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพ
请各位请站在后面啊，
กราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราจะ
请各位请站在
บัดนี้
剪彩仪式开始。
เทียน ฉายตัดนิ่งปรบมือ อ่านะครับตั้งใจวางที่พานเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนะครับบันทึกภาพวิดีโอภาพแห่งความทรงจำของพวกเรา
大家一起拍照，注意。
ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีผู้ว่าราชการ ครับผมครับโอ้ ครับผมเรียนเชิญนะครับท่านประธานในพิธีแล้วก็ ท่านศาสตราจารย์รองของพวกเรานะครับเดินไปข้างหน้านะครับไปประตูก่อนนะครับแป๊บนึงครับ
一起关的就是跟呃
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่การเปิดประตูก็ไว้เต็มซื้อ
来到前面，我们要开，我们要起飞，
อาจารย์หลังอาจารย์หลีประตูด้านนั้นนะครับประตูข้างๆประตูข้างๆด้วยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราจะที่ประตูฝั่งนี้ไผ่ใครเต็มซื้อไผ่ใครด้านนี้อาจารย์เหยาเต็มซื้อก็ไม่เต็มซื้อนะครับตอนนี้เราจะเปิดประตูนะครับพร้อมกันนะครับหนึ่งสอง
我们要开门。等等一下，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 等一下。
จีเฟอร์
起飞！
เข้าไปนะครับเดินเข้าไปเป็นแถวนะครับ
请大家跟着走，请进去。
เรายืนอยู่ด้านหน้าพระโพธิสัตว์ก่อนนะครับเข้าแถวให้เรียบร้อย
请站在古佛的前面。
ตอนนี้นะครับเราขอกราบเรียนเชิญท่านประธานพิธีและก็แขกผู้เกียรตินะครับยืนอยู่ด้านหลังก่อนนะครับส่วนคณะคณาจารย์อาจารย์ถ่ายทอดเกี่ยวกับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติเข้าแถวให้เรียบร้อยด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากประธานท่านได้ถวาย
因为我们现在开啊，开
ไปที่ฝั่งโน้นเลยครับไปเลยครับเดี๋ยวนะครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จะเพิ่งนะครับไป ห้ามเข้าไปก่อนครับห้ามเข้า ห้ามประตูก่อนครับ
往前看，往前看，
ลงไปเจ้าเจ้า ไม่เป็นซื้อนะ ได้นะครับ เรียนไปได้ที่เออเอาตอนนี้พร้อมแล้วนะครับเราจะเปิดภาพมุม
请慢用นะคะ
พระมหาบดี ในโอกาสนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมจิตถวายเป็นพระราชกุศล และลงนามถวายอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งพระองค์จะทรงเสด็จจากแจกประชาราษฎร์ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างเป็นนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยพสกนิกรชาวไทยและชาวต่างประเทศณสถานธรรมฉงเซิ่งฉือหังจังหวัดภูเก็ต
ใช่ครับและสิ่งสิ่งว่าเราสามารถทำความดีได้คือสาธารณ